ซ้อปลามอบตัวกับทางตำรวจหลังถูกออกหมายจับในข้อหาฉ้อโกงแชร์ออนไลน์และแชร์ทองมูลค่ากว่า หกสิบ ล้านบาท นางสาวกมลวรรณ ปิ่นทองพันธ์ หรือซ้อปลาอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาในคดีโกงแชร์ พร้อมทนายความติดต่อเข้ามอบตัว หลังหลบหนีไปตั้งหลักที่จังหวัดชุมพร โดยพลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเดินทางเข้าสอบปากคำด้วยตนเองที่กองปราบปราม โดยการสอบปากคำเบื้องต้น ผู้ต้องหาแจ้งว่าจะมีการเข้ามอบตัว แต่มีการบ่ายเบี่ยงหลายครั้งทางชุดสืบสวนเกรงจะมีการหลบหนี จึงนำหมายศาลเข้าจับกุมได้ช่วงตีสองเมื่อคืนนี้ โดยผู้ต้องหารายดังกล่าวถือเป็นผู้ต้องหารายสำคัญ และเป็นตัวการในการหลอกขายทอง เริ่มก่อเหตุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการชักชวนผู้เสียหาย หลอกนำเงินมาลงทุนในบ้านแชร์ออมเงิน โดยชักชวนว่าจะได้ดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบ ซึ่งคดีนี้มีผู้เสียหายกว่า สองร้อย คน ทั้งในพื้นที่จังหวัดสงขลาและพื้นที่ต่างจังหวัด ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่จับกุมได้ และอยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติม